สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับวันนี้มาดูช่างดำประกอบ เสื้อสูบนะครับ
เชื่อเราจะคนเพราะว่ามันไม่ได้
อันนี้ลูกอะไร
หกหก
ลูกหกหกชักเท่าไหร่
ห้า ถามช่างข้อ
ลูกหกหก
ถ้าทางนี้ไว้ ฝา ไอ้ฝา ไม่ได้มาหรอก ไม่อะไร
ใส่ไปกินจีนเสื้อ
สามมิล
ถ่ายเล่นๆ ไหนเช็ค พอดีใช่ไหม หา หาอะไรมากด
มาดูการประกอบเครื่องของช่างดำนะ
คนลื่น
ตัวนี้ครอบเท่าไหร่
ร้อยห้า เฮ้ยคันนี้มีใส่ตัดมือป่าวะ ถ้าใส่ตัดมือต้องเจาะ เจาะทันอยู่มั้ง
เจาะแข็ง
ลูก ซี บี อาร์ ไซส์ลอยครับ สายป่า
ใส่คาโซนิก
อ๋ออันนี้เครื่องเครื่องแบบที่จะไปส่ง
เครื่องนี้ ใส่วิบากนะครับ
ซื้อเส้นยาวเลย แบบแบบ เขาขายมาให้ซื้อ ร้อยยี่สิบบาทช่างไปดูไอ้ตรงเศษเหล็กนี่ก็ได้ เศษเหล็กใช่ไหมมันจะมีเศษเหล็ก
ร้านของเก่า
เออนั่นแหละว่ามันมี
ลูก ซี บี ไซส์ร้อย
ก็ไม่พออ่ะ
โต๊ะ
ปลอกหนามาก ประเก็นหนาสามมิลนะ ประเก็นตีนเสื้อ ช่างดำประกอบ ผมสายรื้อ หนามากนะครับปลอกครับ
สวัสดีครับ
ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อได้นะครับร้านโรงกลึงช่างเก่งบุรีนะครับ
โทรศัพท์แบตเบิร์ดตัวสิ่งเที่ยวไหม
หนามากนะครับ สั่งทำได้นะครับ
เวฟก็จะเอาวิ่งพันเมตรอ่ะพี่
เดี๋ยวรอช่างดำมาวัด อัตราส่วนของฝานะครับ ลูกขึ้นสุด ว่าจะได้เราประเก็ตว่า ตีนเสื้อกี่ตัวครับ
ก็ทำชักเก็ตกันหมอพี่
คลิปนี้ฝากไว้เป็นเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ทางช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
เยอะเยอะเยอะ
สวัสดีครับ
ครับผม